ด แล้วต้อง ร้อยเกาะ ทำไมร้อยเกาะอ่ะ
สร้างสรรค์
มาจากสุราษฎร์เหรอ
ครับผม
อ๋อ อร่อยกว่าหาดใหญ่ไหม
อร่อยกว่า
อร่อยกว่า <laughs> ไม่เคยคุยเลย เอาร้านนี้แน่นอนจริงๆ เอาเอาเอาตรงสะโพกอ่ะ นะเอาสองเอามาสองเลยหิว นานเลยเหรอ สองนาทีแล้วเนี่ย เอามาอันหนึ่งแล้วล่ะ แล้วเนี่ย เอาหกแยกนะ แล้วเอากึ๋นมา อ่าผมคนมีกึ๋นแต่ไม่มีหัวใจ นี่แต่เช้าเลยแต่เช้า ผมชอบไอ้ตรงเนี้ยตรงกระเทียมกรอบๆอ่ะ นี่ชุบชุบแป้งไหม
ไม่ไม่มีแป้ง
ไม่มีแป้งนะ เนื้อล้วนๆ
ชอบแป้ง
ไม่ชอบแป้ง
ไม่มีอะไรสักอย่าง
ไม่มีอะไรสักอย่าง
น้ำจิ้มอยู่ในตัวไก่
น้ำจิ้มก็ไม่มี
ไม่มี
งั้นไม่ต้องกินแม่งอะ
กินโล
ต้องกินดูกินดู
ข้าวเหนียวนุ่มด้วย
อ่ะข้าวเหนียวนุ่มด้วย ฮะ
เป็นอะไรด้วย
อ่าแน่นอนแน่นี่โปรโมทโปรโมทนะให้นี่มารีวิวให้โดยเฉพาะกินตั้งแต่ โอ้ยสิบกว่าปีแล้วพี่บอกเพิ่งเปิดมาห้าปี โอเคเท่าไหร่ครับ
โอ้ยสี่สิบบาท
โอเค
นี่เกี่ยวอะไรกัน
ประตูงานเขตนี่แหละ thank you ขอบคุณนะขอบคุณครับ ขายดีขายดี